วันนี้น้องตื่นสายจ้ะเมื่อคืนนี้ นอนหลับดีดีจ้ะเมื่อคืนนี้ ฝนตกใส่บาตรตอนเช้า เพิ่นลันลังคังแป้งแม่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 งแต่น้องนึ่งข้าวเหนียวไม่ทันบางทีเอานี้ใส่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้องจะไปดูอันนี้จะให้สามีเป็นคนใส่จ้ะน้องนึ่งข้าวเหนียวไม่ทันมาดู อยู่นิวซีแลนด์แพงแพง ลูกละเท่าไหร่
7เหรียญ50เซนต์
ลูกละ7เหรียญ50เซนต์ อยู่ที่นี่2 โล50 บาท ถูกถูกจ้ะ น้องคิดว่าน้องจะเอาน้ำใส่คิดว่าไม่ใส่เนาะ เพราะว่าพระเพิ่นจะหนักเกินไป โอเคอ่ะสำหรับคุณ น่าจะพอ คุณใส่ไปเลยสาธุก่อน อ๋อคุณไปเอานั้นให้น้องหน่อยอะไรนะตรงที่ ทำเค้กอ่ะ ที่ทำเค้กแผ่นเค้ก
แผง
ที่ซื้อมาจากอีเกียแหม บ่มทรายเข่าบ่มีแหม น้องก็เลยต้องทำแบบนี้จ้ะ อันนี้คือ อันนี้ใช้ได้เพราะว่าน้องซื้อมาน้องคิดว่าน้องจะเริ่มทำเค้กทำขนมปังตั้งแต่ตอนเช้า ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าเดวิดเอาเครื่องกาแฟ มาจากนิวซีแลนด์เครื่องปั่นมาจากนิวซีแลนด์น้องก็เลยไม่มีโต๊ะ มันเฮ็ดขนมปังมันต้องมีโต๊ะเครื่องน้องก็มีเครื่องปั่นก็มี oven แต่น้องไม่รู้ว่าน้องจะตั้งที่ไหน หมู่บ้านกองเขา ดูพระให้แน่เด้อน้องจะไปรอพระก่อน เป็นยังไงอากาศที่นี่ ดีมาก ฝนตกแห้งบ่เมื่อเช้านี่ แห้ง ไปเร็วๆๆๆถือเอาดีๆทำสวยๆนี่ไหมล่ะ อย่าใส่รองเท้าเด้อ น้องจะตั้งไว้จ้ะ ชีวิตตอนเช้าน้องยืมเสื้อสามีมาใส่ <laughs> กาแฟตอนเช้าสบาย แต่ก็ดีจ้ะถ้ามีบ้านอยู่บ้านเฮาเสียแต่ถ้ามีคนดูแลให้นะจ้างเพิ่นเอา เป็นเดือนเป็นเดือนเอาจ้างเพิ่นเอาขั้นคนบ่อยู่นะถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็ไม่ดีแต่ถ้าจ้างคนมาดูแลปัดกวาดเปิดแอร์ให้ น้องมาดูดินจ้ะดินตรงนี้แหละที่น้องว่าน้องจะถม ที่ขับรถไปที่นู้นไปเบิงจ้ะปีนี้น้องก็ ให้เพิ่นเฮ็ดนาเต็มที่เลยจ้ะเฮ็ดนาเฮ็ด ไร่เฮ็ดสวนเต็มที่เลย น้องอยากจะทำรั้วจ้ะเฮ็ดรั้วเห็นบ่ ตะกี้น้องก็มีรั้วจ้ะรั้วฝังอยู่นี่รั้ว บ่น้องก็ทำขีดขีดขีดไป หุงอุ้งตุ้ง อุ้งตุง อันนี้น้าเพิ่นดอกจ้ะนี่ทั้งนี้ทั้งน้าเพิ่นอันนี้ทั้งน้าน้องจ้ะนี่ ไล่ไปพุ่นเบิดพูนจ้ะลงไปพุ่นลงติดกับป่าอ้อยพุ่นจ้ะป่าอ้อยเขียวๆพุ่นเห็นบ่ ฝนที่ตกแล้วเด้อนี่เมื่อคืนนี่ฝนตกดีดีเมื่อคืนนี่ เหมือนกับโทมัสบอกว่าฝนกำลังจะมามามี ปะ
ร้อนก็เป็นอีกแบบหนึ่งหนาวก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
แมนแมนจ้ะอุณหภูมิพร้อม
แม่นครับ
จะใส่แป้งหยังนี่ฮะ แป้งจาก
เอ๊ แม่น
โลตัสอยู่บ่แป้งจาก อีหยัง
บ่ครับแป้ง
แป้งยี่ห้ออีหยังฮึจะใส่แม่อยู่นี่แม่
อเนกประสงค์เราธรรมดานี่แหละครับ
อ๋อแป้งอเนกประสงค์ธรรมดาแม่นบ่
อืม
ซื้อตามร้านทั่วไปแม่นบ่
แม่น ใช่ไหม
Yeah.
<laughs> ซื้อนำแมคโครนำโลตัสพวกนี้แหละ
เออแมคโครโลตัสเนาะ
ครับผม เฮ็ดมันเฮ็ดหลายปีแล้วครับมันเลยก็ชิน
ก็เลยเก่งเนาะ
ครับเฮ็ดเกือบ10ปีเลยนะครับ
ค่ะ
ขายแต่บ้านเรานี่
รายได้ดีนะปาท่องโก๋
พอได้อยู่ครับ
อืม
โอ้ยจองคิวเด้อครับเด้อ ต้องจองคิวนอนเบิ่งอยู่นี่บ่ได้ดอก
ตอนนี้น้องจะออกไปนานะคะเพราะว่า รถดินกำลังมาจ้ะอันนี้คือหมู่บ้านของน้องนะ ตรงไปที่นี่ไปทางนาจ้ะ อันนี้จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านมีทางเดียวจะออกทางเดียวเพราะว่าเป็นบ้านตาทางตันแม่จ้ะ อันนี้ก็จะไปทางนานะคะ เพราะว่าตอนนี้เราสองคนจะไปเอาดินถมสระจ้ะน้องจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้รถกำลังมาจ้ะน้องจะใส่แค่40รถก่อนจ้ะแล้วก็ปีหน้าน้องค่อยมาทำใหม่เพราะว่า น้องมีงบประมาณแล้วก็ทำหลังทำฝ้าด้วย ทำอะไรเยอะด้วย <laughs> มีงบประมาณแค่นี้ปีหน้าเราค่อยเอาใหม่จ้ะเรามีเงินเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆจ้ะถมดินถมทีเดียวไม่ไหวหรอกจ้ะมันหมดเยอะ ขุดไม่เท่าไหร่ขุดออกไม่เท่าไหร่แต่เอาดินถมใหม่เยอะจ้ะเจริญจ้ะเดี๋ยวนี้ทางถนนหนทางก็เจริญเพราะว่าเขาเอา ก้อนหินคุกเอามาเทใส่เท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  โอ้ยคือสิ่งแท้เนาะเนาะพี่สาวจ้ะอันนี้จะเป็น ที่นาจ้ะ นานี่แมนเบิดจ้ะตรงไปนี้ใช่หมด ก็จะแบ่งกับพี่สาวคนละครึ่งหนึ่งจ้ะ สมัยก่อน อันนี้จะเป็น6 ไร่จ้ะที่น้องซื้อประมาณ6 ไร่6 ไร่นิดๆจอดแถวๆนี้แหละอ้วนนี่เออจอดกับสุวรรณนี่จอดนี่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 เออนี่ จอดลมๆเนี่ย หลังจากนั้นก็เดินไปอีไอ้ เฉากล้วยเฉากล้วย โอเค ว้าย ว้ายว้ายห้ามลงมาห้ามลงมา ห้ามลงมาไม่ลงมาไม่ลงมา ไม่ลงมาอยู่ที่นั่นแหละอยู่ที่นั่นแหละนนจ้านนอาทิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปนา
ไปนาทางไหน
บ้านน้ำรัด
โอ้นี่ดีทางนี่ติ
จ้า
คือทางดีแท้
อุ้ยดีอยู่ติ
ทางนี้คือบ่ดี
ทางนี้เป็นประเทศเนาะ ทางนี้ก็ไปบ้านน้ำรัดเนาะ
นะ อ๋อทางไปบ้านน้ำลัดจ้าโชคดี
จ้าจ้า จ้าจ้า จะกลับง่ายไหมเนี่ย
สิ้นเดือนจ้า อันนี้ใช่ไหมที่น้องว่าน้องจะถมสระว่าทำไมน้องจะถมสระ ตอนนี้น้องก็ให้เพิ่นเซาเฮ็ดเข่าเพราะว่าพี่สาวไม่อยู่น้องก็เอาเงินเป็นปีเอาจ้ะจ่ายที่แรกก็เอาเป็นข้าวแต่เดี๋ยวนี้คุยกันใหม่ว่าไม่เอาข้าวแล้วนะ จะจ่ายตังค์เป็นเงินจ้ะ ทีนี้น้องว่าน้องจะถมสระตรงนั้นเสร็จหลังจากนั้นน้องก็จะทำเป็น ให้มันเป็นแผ่นเดียวกันหลังจากนั้นน้องจะ ตัดให้มัน9ล็อกหรือ10ล็อกจะทำมันเป็นหมู่บ้านจ้ะ เป็นยังไงเจ้าอยู่ดีสำบายหวัดดีจ้า
จ้าวันไหนเห็นดูอันนี้แม่เล็ง
ว่า อ๋อที่เจ้าสิไปใส่นี่
ไปนา
น้าเจ้าอยู่ทางใด
นี่นี่นี่
อ๋อนี่ติเออใกล้ๆกันนี่ติ
จ้ะ จ้ะ
ได้ดำน้าบ่ปีนี่
เฮ็ดจังสิ
โอ้ได้เฮ็ดจังสิเฮ็ดจังสิก็ดีคือกันเนาะ
จ้ะมาแต่เหิง
มาได้อาทิตย์หนึงแล้ว
เมื่อใดกลับบ่เนี่ย
โอ้บ่อยากกลับเลย วันที่
29
29จ้ะ
อ๋อ
ออกจากนี่วันที่ 29ก็สิไปอยู่กรุงเทพสัก2
จ้ะ
มื้อ
อืม
หลังจากนั้นค่อยสิกลับนิวซีแลนด์
จ้ะลูกเต้ามาบ่
มาผู้หนึงแต่จูเลียบ่ได้มานำ
โอ้
จ้ะ
จ้า
แข็งแรง
จ้าจ้าอยู่ดีไม่แห้งเลยจ้า
จ้า จ้าพูดละปะ หนูว่าหนูจะเอาดินถม
โอ้ทมตรงไหนนะ
มาอีหยังก็ถมมา
สะ สะ
ทมสระนี่เดียว
ถมสระจ้า ยายบอกว่าถ้าดึงขอบลงอันนี้จะเป็นโอเคจะไม่เสียเงินเยอะดึงขอบลง ดึงขอบลงทางไหนยาย
รถมันขวาง
ทางพี่จ้า เพื่อนไม่รู้ว่าจะเข้ามาทางไหนนะ
ไม่เขารู้แต่ว่ามาจอดตรงนี้รถมันขวาง
สะ เพราะว่าตรงนี้มันที่ดีจ้ะมันติดถนนหมดเลยมันจะตรงนู้นเลยจ้ะที่ของน้องนี่ ตรงนู้นเลยตรง
คนมาคุยกับคนเนาะ Yeah.
นู้นเลย หลังจากนั้นมันจะไปแบบนี้มันจะไปถึงนู้นเลยจ้ะ ผู้ใดนี่ฮะเอาเข้านี่จ้ะ แต่ว่ารถเจ้าสิเขาได้บ่นี่เฮ็ดจังได
รถไถกำลังมัด
บ่
จะเอาตัวไหนออกบ้างเนี่ยไม่ช่วย เอา
เอาเสาออก
เอาไหม แล้วแต่ตา ต้อง
พ่อน้องแต่ก่อนแกมาอยู่นาจ้ะแกนี่แหละแกมาขุดสระ ยุงหลายหลายจ้ะต้องเอาอะไรตี ถ้าถมที่ตรงนี้หมดใช่ไหมมันจะได้1แปลง2แปลง3แปลงผุนแล้วจ้ะ3แปลง4แปลงเพราะว่า ทางนี้จะเป็นทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่งจ้ะจะเป็นไปบ้านน้ำลัดออกไปทางเพราะว่ามันจะมี2ทางเนาะจะมีทางนี้ไปได้แล้วก็อีกทางนี้ไปได้ตรงนี้ติดถนนน้องก็เลยคิดว่าจะทำเป็นหมู่บ้านที่ตรงเนี้ยมันสวยมันติดถนนน้องก็เลยคิดว่าจะทำเป็นล็อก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  เอาไฟเข้าเอาน้ำเข้ายังเสีย ผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อผู้ใดอยากสร้างบ้านก็อยากสร้างบ้านอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ป้าเห็ดจ้าสมัยก่อนนี่เป็นป้าเห็ดตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยมองนี้บ่มีถนนมีอยู่ตั้งแต่ว่าสมัยก่อนสิเป็น ป่าเห็ดย่างไปเก็บเห็ดน้ำมูนี่จ้าตอนสมัยเป็นเด็กหน่อยเห็ดหลายหลายจ้าน้ำมูนี่ ถมสระจ้า ไม่ใช่อะไรนะนี่ยุงเยอะจ้ะเมื่อวานนี้หูยุงเยอะมากๆเลยวันนี้อากาศดีฝนไม่ตกสันเดะ ก็เลยว่ามาเบิ่งกับเพิ่นแอร์คอนน้องก็จะมาวันนี้สันเดะ น้องก็เลยเป็นยุงยุงจังใดบุจ้า นี่แหละน้องก็ เพิ่นเร็วอยู่จ้ารถดินเพราะว่า ปกติเขาจะไม่ทำนะฤดูนี้เพราะเป็นฤดูฝนแต่ทีนี้มันเป็นคนบ้านเดียวกันเราคุยกันได้จ้ะเว้ากันได้เว้ากันกับเพิ่นได้ ได้มาอีกแล้วเพราะว่าเพิ่นขุดสระอยู่หม่องนี้จ้าผู้ใดขุดสระ เพิ่นก็สิเอาดินมาให้จังซี่นะเพิ่นสิได้ค่าดิน ต้องดันดินออกจ้ะต้องดันออกเพราะว่าเพื่อที่จะเอารถใหญ่เข้า มาแม่ยายระวัง <laughs> จ้า <laughs> โอ้ยมาได้หลายมือแล้ว <laughs> ตอนนี้จะเป็นช่วงฤดูนาจ้ะคนจะไปจะมาเยอะ ทำแล้วสวยๆจ้ะ ทำสวยมากๆเลย เอาก็ใส่เพื่อนกินน้ำ ก็ให้เพื่อนกินน้ำ กินน้ำให้เพื่อนกินด้วย ย่าถมสารถมาแล้วเร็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 ว
โอ้แม่ก็ลงเว้ย
เร็ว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 
มันบ่กล้าเหยียบหรอก กินแล้วขนมนี่มันก็เติดแล้ว
ก็นั่นแล้วไงงามมันบ่ล่ะ
เฮ้ยก็งามไปแล้วโอ้ยอันนี้มันยังไงอยู่ดอกวะ
ดูสิยาย ยายบอกว่าถมแล้วสวย บอกแล้วนะ
ถมแล้วมันจะสวยถมแล้วมันจะสวย
ถมแล้วมันจะสวยมากกันบ่
เออเธอมาจะถึงนี่
หนูมาได้หนูหวัดดีไปหวัดดีนะคะ
จ้า
คือได้ซาเล้งที่ดีแท้
อ๋อคันบ่ยังสิมันสิไปได้เลย
ปวดขาติ
ปวดแอวลงมาจังไหนตั้งแต่แขนยังพิการเลยเรื่องนี้เงาแขนบ่ฮอดดอกกำเรื่องนี้มันฮอดนี่
เฮ็ดสวนหลายโพด
เฮ็ดค่ะ
บ่
ก็ไปทางไปในบ้านมื้อนั่นแหละแม่เขาเมียแม่ไปได้มีดขอเนาะ
ว่า
ใส่บัวบัวโอ้ยมันมายังมันขึ้นลูกบ่ขึ้นมันวะ
โอ้ ก็ว่าไปทางไหนข้างไฟเดือด
งามแล้วสิเธอมาใช้บัตรนี่คือว่า
เลิศ ผมตาพุ่นแล้วผมตา
เออมันก็งามถมให้มันสีสูงๆไว้เสียมันอยู่เลย
แม่นอยู่ดอกที่สุดๆของความใจเรา คันว่าเฮ็ดเป็นหมู่บ้านแบบ
นี่แหละว่าคำมาจะออกมันอยู่เป็นมือกันนะ
บ่เจ้าคือว่าสิขายล็อกละเท่าไหร่
เราจะพูดแล้ว
<laughs> เจ้าว่าคันหนูเฮ็ดเป็นหมู่บ้านสิมีผู้ซื้อบ่
อัน นี่ช่วงยายสอบเพิ่นหาที่ว่าหันใดว่าหันเนาะ
เจ้าสิมาซื้อบ่
เพิ่นว่าสิมาซื้อคืนอยู่เพิ่นว่าสิมาถามโตอยู่สั่น
ซื้อขึ้นมาได้แล้วได้หลาย
บ้านนี้
หลายก็เก้าแล้ววันนี้
เพิ่นเลยหาเพิ่นเลยเอาไปมาเพิ่นเลยไปได้ยายเลี้ยง
เออเพราะนั่นบ่เป็นตาอยู่ดอกมันไกล
บ่แม่ว่ามันเป็นทางที่เราบ่เคยเที่ยวเนาะ บ่ซ้ำมางานแต่แม่ก็
แม่นอยู่ แล้วมันมีเมียนพร้อม
มันบ่ไปแม่นไปเฮาภาษาไปแม่เห็นแต่แม่แล้วมาวัดอันนี้มาพัดไปบ้านน้ำหนองน้ำลายไปตลาดเฮาก็ไป
เออ เออ อันนี้เลิศเด้อนี่เลิศเด้อนี่ หนูว่าหนูเฮ็ดเป็นหมู่บ้านแต่ว่าคือบ่
อัน แม่ยังว่าเอาหากินมึงเอ้ยกูว่ากูบ่อยู่นอกทงรถมันยังหลายกูอยู่ในบ้านมันจะเย็นแม่หาลังมือเนาะแต่หาหยังรถแล่นเนาะ
เออ แต่ว่าคือบ่กันเฮ็ดเป็นหมู่บ้าน คือบ่
เรียนแล้วคือแล้วหลังนี้เขาก็อยู่ได้ดี
เออเห็นบ่ต่อไปเห็นบ่
แม่สิตายแต่ว่าแม่บ่มีที่เพิ่นทันเด้
แต่ลูกหลานน่ะเด้เป็นผู้เฮ็ด
อ้าวลูกหลานเขาทั้งพ่อในบ้านเสวนาอยู่เขาก็ว่าให้หนูไปอยู่ก่อน เขาอันแต่ว่าหลังนั้นแฮงอยากมาอยู่อยู่อยากมาออกมาอยากไปออกมาอยู่ในยายอยู่
นั่นล่ะเดี๋ยวสิซื้อเดี๋ยวหนูสิขายเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกเดี๋ยวจะเก็บเงินไว้แต่ซื้อ
เฮ้ยบ่ซื้อหรือแม่สิถมขายคือกัน มันสิหน่อยหรือของแม่
ยายบอกกูจะถมแล้วกูจะขายเหมือนกัน
อัน
นี่ไงบ้านยายอยู่ตรงนี้ไง
เออก็นี่ทุ่งนี่แหละใกล้ๆ
เออนี่
อ่า
ว่ามันเพราะว่าติดกันกับนายาย เพราะว่าเขามาวัดกันตอนน้อย
เอามาวัดส่งมาวัดมันนี่ไม่หลักเด้ เรื่องกาบ้านมันไม่หลักมันหาบ่เห็นว่ามันบ่ได้เรื่องร่างวัดจักเดียอยู่นี่
ล้างวัดแล้ว
วันนี้เขาเลยมาวัดพุ่น
จ้าเขาวัดแล้วเด้อนั่นล่ะเขาวัดแล้วที่หูวัดแล้ว ใส่มันหอดใส่
เอามาบังมาบังขอไหม
เอา มันมีห่านด้วยนั่นแหม
เออนี่หุ่นเด็ด
ใส่ เอา
ตั้งของที่แม่จะกินกันจ้ะ
เอออันนี้ของเราอู้เยอะอยู่นะอ้วน
เอ้ยมันหลายอยู่เนาะ
อือฮึ
หลายหลาย นั่นล่ะหนูก็เลยว่าหนูสิหั่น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  ฮะ
มาอันนี้เรียกอะไร
ห่านแม่นบ่
ห่านห่าน
หานหาน
หาหาน
หาน
ห่าน
แล้วเสียงแล้วบ่ได้
เออ
ห่าน
หาน หานหาน
ห่าน
ห่าน
มันสูงหรือว่าต่ำ
ห่าน ห่าน
หาน
ห่าน
มันหลายอยู่เด้นี่
มันหลายแล้ว
แม่สิได้อยู่แต่ละขายที่แรกๆโอ้แต่กูมีเงินกูเอาไว้แล้วที่อ้ายกูนี่ว่าซั่น
ว่าเป็นหยังดอกโศกไผโศกมัน
อืม
หนูก็ซื้อมาโดนแล้วเนาะ 20กว่าปี
กระโซก กระโซกเท่านั้นดอกกระพุ่นละเนาะ
20 ปีซื้อมาตั้งแต่อยู่กับเดวิด
Yeah.
อืมอืม
ใหม่ๆแล้วมาขายให้
อืมอืม
ตั้งแต่บ่ทันได้ท้องแหม
อืม
จ้า
เพิ่นก็อยากได้หน้าปังหลายสันตัวบานนี้หน้าปังก็ฮ้อนสิเบิดแล้ว
นั่นแล้วนะปังบ่ได้แล้วเด้หนูก็มีอีก14ไร่หนูมันหลายแล้วเที่ยหนูตายมื้ออื่นผู้ใดสิมาเฮ็ดให้หยังให้หนู
เว้ยเขาบ่เฮ็ดแล้ว
ก็นั่นแล้วหนูก็เลยว่าหนูสิเฮ็ด
เขาบอกว่า มันบ่เฮ็ดแฮงแล้ว
นั่นแหละ
นั่นน่ะสิแม่นของผู้หนึงฝ่ายน้องไม่มีกับของผู้หนึง
เจ้าสิได้ถมเบิดเจ้าขูดเฮ็ดหยังสา
ของคุณเจิดเนาะ
นั่นแล้ว
แม่ก็ฝากกันไปกับแม่นั่นนั่นเรื่องนั่นแม่เขาออกหินแปะ2,000รถพุ่นนะ
นั่นแล้ว นั่น
ทางจากบ้านโคกบ้านยางเซียนแม่นบ่เอาคนมาเลยติ
โอ๊ยฝนตกแล้ว เออไปไปไป
โอ้
ฝนตกแรงเดี๋ยวน้องต้องเข้าไปในรถจ้ะ